ใครพลาดเรื่องนี้เตรียมตัวเป็นลูกจ้าง App จีนได้เลย มันไม่ใช่ยุคที่เรามานั่งพูดทำออนไลน์สิ เราต้องเข้าออนไลน์สิ ตอนนี้คือออฟไลน์ในออนไลน์ความหมายคืออะไร ทุกคนที่เริ่มธุรกิจเขาตั้ง standard ด้วยออนไลน์หมดแล้วครับ เริ่มขายน้ำชาเย็นเนี่ยเปิดเพจแล้ว ถ้าคุณจะทำธุรกิจออนไลน์ในยุคนี้หรือธุรกิจทั่วไปก็เหอะ คุณต้องคิดเรื่องการตลาดตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่สินค้าคุณยังไม่ออกครับ คุณจะมาหวังแบบตายเอาดาบหน้าทำทำไปก่อนเนี่ยมันไม่ได้แล้ว มันเกิดจากอะไรอะเล่าให้ฟังนะ คือผมเนี่ยไปจีนเมื่อเดือนมีนาคม ก็ไปดูงานครับ ผมใช้เงินไป 300,000 ผมบอกเลยว่า 300,000 นี้เนี่ยโอ้โหดูราคาถูกไปเลย เพราะว่าถ้าผมไม่รู้เรื่องนี้ ผมน่าจะต้องเสียเงินไปมากกว่า 300,000 แน่ๆ มันมีอยู่ 3 เรื่องนะเราก็ถามครับว่าเฮ้ยทำยังไงให้คนเห็นคอนเทนต์บ้านเราเนี่ยมันก็เกิดปัญหาเรื่องการมองเห็น แทบจะหมดทุกบริษัทพูดนะครับไม่มีทางครับ ตอนนี้สำหรับพวกเขาเนี่ยต้องจ่ายตังค์ต้องจ่ายเงินซื้อคนให้มาดูอย่างเดียว ดังนั้นเขาบอกว่าตอนนี้ไทยอ่ะมันจะช้ากว่าประเทศจีนเขาบอกว่าให้รีบทำให้รีบสร้างตัวตน ให้รีบทำคอนเทนต์ให้รีบยึดตลาดไว้เพราะว่าต่อไปเนี่ยถ้าคุณเข้ามาทีหลังเนี่ยคุณจะต้องซื้อ traffic เท่านั้น ข้อที่ 2 เขาบอกว่าตอนนี้ค่าธรรมเนียมทุกอย่างมันขึ้นแล้ว ราคาเนี่ยพอๆกับ GP ในห้างครับ คือเอาจริงๆเขาต้องการสร้างห้างครับเขาแค่ดึงรายเล็กเข้ามาเพื่อล่อให้รายใหญ่อยู่ออฟไลน์ไม่ได้ ผมถามคุณนี้รายเล็กกับรายใหญ่ใครมีตังค์จ่ายค่าธรรมเนียมมากกว่า 30% 35% คุณมีตังค์จ่ายคุณไหวหรือเปล่าต้นทุนคุณอะลูกค้าที่แท้จริงของเขาคือแบรนด์ใหญ่ไงครับคุณเป็นแค่เครื่องมือ ตอนนี้หน้าที่คุณมันใกล้จบแล้ว ทุกวันนี้เนี่ยคุณขายในแอปช้อปปิ้งเนี่ยราคาก็ไม่ใช่ราคาที่แท้จริงกำไรคุณก็ไม่ใช่กำไรที่แท้จริงนะครับลูกค้าก็ไม่ได้ยอมจ่ายจริงๆอ่ะสมมุติคุณซื้อผ้าห่มมาต้นทุน200 บาท คุณเอามาขาย 300 บาทคำถามคือลูกค้ากดซื้อคุณ 300ไหมอ่ะเขาให้โค้ดส่วนลดคุณ 50% ส่งฟรีเหลือ 150 ลูกค้าซื้อในราคา 150 ไม่ได้ซื้อในราคา 300 บาท คนที่ขายดีไม่ใช่คุณนะเว้ย คนที่ขายดีคือแอปเว้ย แล้วพอเขาบีบคุณออกใช่ไหมเขาให้คุณทำอะไรครับเขาก็ให้คุณไปเป็นนายหน้าแทนไง มีกระแสคนไทยมากมายครับ เลิกขายของไม่ทำแบรนด์แล้วไม่ทำนายหน้าดีกว่า คุณเป็นพนักงานขาย แบรนด์เป็นคนเช่าห้าง แอปเขาเป็นคนเก็บค่าธรรมเนียมครับ ข้อ 3 คือ influ กับ KOL ราคามันจะสูงขึ้น influ ที่มีคุณภาพมันราคาโดดขึ้นไปอย่างนี้เลย เงินในกระเป๋าของแบรนด์เขาน้อยลง และถ้าเขาจะจ่ายให้ influ ระดับกลาง มันไม่การันตีว่าจะได้เงินไหมคำถามคือ 300,000 ต่อ1คลิปคุณไหวเปล่า แบรนด์เขาจ่ายรอบวง ค่าภาษี ค่าธรรมเนียมสูงเขาก็จ่าย ค่าส่งก็แพง ค่า ad ก็แพง และ influ ระดับล่างล่ะ ก็ตัดราคากันครับเฮ้ย budget 500 งานขนาดนี้รับได้ยังไง ไม่รับก็ไม่มีแดกไงครับ ตลาดมันกำลังจัดระเบียบอยู่เขาเตรียมเอาคืนในสิ่งที่เขาเคยให้คุณไปแล้ว